สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura นะคะ ในสัปดาห์นี้ก็เป็นอวตารสาวคนนี้ทั้งสัปดาห์เลยนะ เนื่องจากจำได้ว่าเป็นตัวเอกนางเอกของเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่แหละ ก็อาศัยว่าความรวดเร็วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอวตารนะ จะได้แบบใช้ต่อได้สะดวกเลย อ่ะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูความลับเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งล่าสุดนะคะ มันเกี่ยวกับชุดหุ่นยนต์นั่นเอง โอเค แต่ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องมาที่เมนูก่อนนะคะ เพื่อเช็คนะว่าตรง System Setting อ่ะ อ่า มันติ๊กถูกเอาไว้ครบหรือยังนะคะ ที่เราต้องติ๊กก็คือตรง Friendly Fire นะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงคำว่า Funny Mode นะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง ตาลายอ่ะ เออ เราก็แบบอาจจะยังมีฟิลที่เสียงแห้งอยู่นิดหน่อยนะคะ อากาศมันแบบแปลกๆมากทุกคน โอเค ครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราจะต้องกด Attract นะ ปึ๊บ อ่า นี่แล้วนางเนี่ยก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์นะคะ แต่ใดๆคือมีหุ่น หุ่นเสื้อ เอ่อ หุ่นแบบไร้หัวนะคะ ออกมาด้วยนะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนบ้างนะคะ ที่ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ แต่ถ้าเป็น เอ็น พี ซี ที่โรงเรียนเนี่ยลองมาแล้วค่ะ ไม่ได้แบบออกมาเป็นหุ่นเสื้อแบบนี้นะ แต่จะมีคนนี้ พนักงานร้านขายขนมเค้ก อ่ะ เดี๋ยวมาลองกับเธอดูนะ ปึ๊บ นี่ไง เหมือนกันเลยค่ะ แต่บางคนก็จะไม่เป็นนะ ถ้าเข้าใจว่าแบบพวกพนักงานตามร้านหรือแม่ค้าที่เราเรียกกันเนี่ย จะเป็นเหมือนกันหมดไม่เป็นนะคะ เนี่ยอย่างคุณคารินเนี่ย อ่า นางไม่เป็นนะ นางแค่แบบกดโกรธนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นความลับสนุกๆแบบกาวๆนะคะสำหรับคลิปนี้
เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 